สวัสดีค่ะ พบกับ Health Story นะคะ วันนี้ค่ะเบสจะพูดเกี่ยวกับเรื่อง อย่างที่บอกนะคะ โควิดเนี่ย นอกจากการใส่หน้ากากอนามัยนะคะ เพื่อป้องกันละอองฝอยแล้วนะคะ แต่อีกหนึ่งอย่างเลยนะคะ ที่เป็นเรื่องที่จำเป็นแล้วก็เป็นเรื่องที่ป้องกันได้ง่ายๆนะคะ ก็คือการล้างมือบ่อยๆค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะ ก็จะมีการรณรงค์กันมาตลอดว่า ล้างมือบ่อยๆ ล้างมือบ่อยๆ ซึ่งมันก็ยังใช้ได้ถึงปัจจุบันนะคะ เพราะจริงๆแล้วการล้างมือบ่อยๆนะคะ ไม่ได้ป้องกันแค่เชื้อโควิดค่ะ ยังป้องกันพวกเชื้อที่ติดต่อจากการ เอ่อ ทางเดินหายใจนะคะ หรือว่า เอ่อ เป็นโรคท้องร่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลายๆคนนะคะ ก็อาจจะยังสงสัยอยู่ว่าการล้างมือบ่อยๆเนี่ยมันช่วยลดการนำเชื้อเข้าสู่ร่างกายได้ยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้เบสจะลองทำให้ดูค่ะ สมมติว่าตอนแรกนี้นะคะ มือเราเนี่ยล้างมาใหม่ๆเนี่ยออกมาจากบ้านนะคะ สะอาดมากนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ไปจับ ราวบันไดค่ะ ซึ่งเบสจะแทนบลัชออนนะคะ เป็นตัวสิ่งสกปรกเชื้อโรคเชื้อไวรัสที่มันจะมาเกาะที่มือเรานะคะ เราก็ไปแตะราวบันไดมาค่ะ แล้วก็ไปแตะ เอ่อ ราว บี ที เอส อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ เห็นไหมคะ จากที่มือสะอาดสะอาดเมื่อกี้นะคะ ตอนนี้นะคะ มือเราเลอะมากเลยนะคะ สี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 นี้นะคะ เบสแทนของเป็นเชื้อโรคเชื้อไวรัสต่างๆนะคะ แต่ในความเป็นจริงนะคะ เราอ่ะไม่เห็นเลยว่ามือเราอ่ะเลอะแบบนี้เป็นจุดๆๆเป็นด่างๆเงี้ย เราไม่เห็น เราก็จะเห็นมือเราเป็นอย่างนี้นะคะ เราก็ไม่รู้ว่ามือเราสกปรกค่ะ ทีนี้พอเราไม่ได้ไปล้างมือใช่ไหมคะ เพราะเราก็เห็นมันก็ไม่ได้สกปรกนี่นะ มือฉันก็ยังขาวใสสะอาด ก็จะมือที่เราคิดว่ามันยังขาวสะอาดแบบนี้อยู่นะคะ ไปหยิบจับอาหารเข้าตัวค่ะ พอจับปั๊บ นี่นะคะ จับแก้วน้ำมาแล้วค่ะ แก้วน้ำจากที่ขาวสะอาดอยู่เป็นยังไงคะ โอ้โห ดูเลยค่ะ แก้วน้ำของเราตอนนี้นะคะ เปอะเปื้อนไปแล้วนะคะ ดูสิคะ ดูสิคะ เห็นไหม จากสีขาวๆกลายเป็นสีแบบมีรอยส้มๆชมพูชมพูเต็มเลยนะคะ นั่นแหละค่ะ เบสก็เลยบอกว่าบางทีเราไม่รู้นะคะว่ามือเราเนี่ยเลอะอะไรมาบ้างนะคะ แล้วก็ไปจับนู่นจับนี่จับนั่นนะคะ เราก็เป็นคนแพร่กระจายเชื้อนะคะ ออกไปให้คนอื่นบ้าง หรือแพร่กระจายเชื้อเข้าสู่ หรือเอาเชื้อเข้าสู่ตัวเองบ้างนะคะ ดังนั้นนะคะ การล้างมือนะคะ ก็จะทำให้เราหยิบจับอะไรนะคะ ก็จะสะอาดอยู่ตลอดเวลาค่ะ ถ้าเราไม่ล้างมือนะคะ แล้วเราก็ใช้มือของเราเนี่ยค่ะ ที่ยังเลอะๆแบบนี้นะคะ ไปหยิบขนมหนึ่งชิ้นนะคะ อาจจะเป็นโดนัทค่ะ แล้วก็เข้าปากเลย อ้ำ สรุปว่าเจ้าเชื้อที่อยู่ในมือเรานะคะ เราก็กินไปด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ การล้างมือนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากนะคะ เป็นการลดการคอนแทค การได้รับเชื้อนะคะ ได้ดีที่สุดเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าการล้างมือที่ดีนั้นล้างยังไงค่ะ อันนี้นะคะ เบสจะมาสาธิตการล้างมือโดยใช้น้ำแล้วก็สบู่นะคะ ตอนนี้นะคะ มือเบสก็เปียกแล้วเบสก็ไปเอาสบู่มาแล้วนะคะ อุ้ย <laughs> ขั้นแรกเลยนะคะ เราก็เอาฝ่ามือถูกันก่อนนะคะ เพื่อที่ให้เขานะคะ มีฟองค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ เราก็อย่าลืมทำความสะอาดหลังมือค่ะ ท่าที่สอง นี่ แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ เราก็หลังมือก็ถูกทำความสะอาด อย่าลืมนะคะ ทำทั้งสองข้างค่ะ ท่าที่สามนะคะ เราก็จะเอาฝ่ามือถูกันอีกรอบนึงค่ะ โดยที่ให้นิ้วมือนะคะ สอดเข้าไปหากันแบบนี้ ท่าที่สี่นะคะ เราก็จะทำความสะอาดบริเวณหลังมือนะคะ โดยใช้ฝ่ามือทำความสะอาดค่ะ ทำทั้งสองข้างเลยนะคะ จะสังเกตได้ว่าตรงส่วนของนิ้วโป้งและตรงนี้นะคะ ยังแทบไม่ค่อยโดนสบู่เลยค่ะ อ่า ดังนั้นนะคะ ท่าต่อไปค่ะ ก็จะเป็นล้างด้วย ล้างสบู่นะคะ ล้างตรงหัวแม่มือค่ะ เน้นตรงหัวแม่มือเลยนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำความสะอาดตรงซอกเล็บแบบนี้นะคะ โดยการที่ทำมือเหมือนขนมจีบค่ะ แล้วก็หมุนๆไปที่กลางฝ่ามือค่ะ ทำสลับกันทั้งสองข้างเลยนะคะ และท่าสุดท้ายค่ะ เราก็จะถูนะคะ ลงมาถึงบริเวณข้อมืออย่างนี้เลยนะคะ จะเห็นได้ว่าทั้งมือนะคะ ทั้งด้านหลังแบบนี้นะคะ ตั้งแต่นิ้ว นิ้วโป้งนะคะ ลงมาถึงข้อมือนะคะ ถูสบู่ทำความสะอาดฆ่าเชื้อไปหมดแล้วนะคะ ด้านนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ ทำสองข้างเลยนะคะ นี่ และหลังจากนั้นนะคะ ก็ล้างน้ำเปล่าให้สะอาดค่ะหลังจากที่ล้างน้ำเปล่ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะว่าเราต้องเช็ดมือให้แห้งค่ะ สำหรับคนที่เข้าห้องน้ำสาธารณะหรืออยู่ข้างนอกนะคะ และมีเครื่องเป่าลมนะคะ ใช้เป็นเครื่องเป่าลมก็ได้ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็ได้มือที่สะอาดแล้วค่ะ จะสังเกตได้ว่าเมื่อกี้นะคะ ที่ไปทำการทดลองโดยใช้บลัชออนนะคะ เป็นตัวเชื้อโรคนะคะ ตอนนี้นะคะ มือของเราก็ขาวสะอาดไม่มีเชื้อโรคไม่มีตัวบลัชออนอยู่เลยนะคะ อืม แบบนี้เลยค่ะ สำหรับคนที่บอกว่าไม่สะดวกในการที่จะไปล้างมือในห้องน้ำหรือล้างมือที่ เอ่อ ใช้น้ำแล้วก็สบู่นะคะ ตลอดเวลาค่ะ อันนี้เป็นเรื่องที่เข้าใจกันได้นะคะ เพราะบางทีเราอาจจะอยู่ข้างนอกนะคะ ขึ้น บี ที เอส จับราว บี ที เอส มาแล้วนะคะ อย่างที่บอกจับมาแล้วนะคะ มือก็จะสกปรก จะให้เราไปหยิบจับอะไรมันก็ เอ๊ะ จะดีไหมนะคะ เดี๋ยวเชื้อโรคเข้าสู่ตัวนะคะ ก็จะใช้แอลกอฮอล์เจลนะคะ หรือว่าแอลกอฮอล์สเปรย์ก็ได้ค่ะ ขอย้ำนะคะว่าเป็นเจลล้างมือที่มีแอลกอฮอล์นะคะ อย่างน้อย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ผสมอยู่ค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นแอล ถ้าเป็นเจลล้างมือเฉยๆที่ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ ไม่ได้สามารถฆ่าเชื้อโรคในมือได้เลยนะคะ จะต้องมีแอลกอฮอล์อย่างน้อย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเท่านั้นนะคะ จะทำการฆ่าเชื้อโรคได้ค่ะ สำหรับเบสเองนะคะ ก็หาซื้อเจลแอลกอฮอล์ยากมากนะคะ เบสก็เลยใช้เป็นแอลกอฮอล์เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นสเปรย์ค่ะ จริงๆสามารถทำได้เองนะคะ ซื้อแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตามร้านขายยาค่ะ ที่เป็นขวดใหญ่ๆนะคะ แล้วก็มาแบ่งใส่ขวดสเปรย์แบบนี้ค่ะ แล้วก็พกไว้ใช้นะคะ ระหว่างวันค่ะ หลักการใช้นะคะ สำหรับเบสนะคะ ที่เวลาใช้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์นะคะ เบสก็จะฉีดพ่นไปที่มือแบบนี้เลยค่ะ นะคะ ทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็ ทำเหมือนกันเลยค่ะ เหมือนที่เราล้างมือด้วยสบู่แบบเมื่อกี้เลยค่ะ นะคะ แบบนี้นะคะ จะใช้เวลาไม่นานนะคะ ประมาณ สิบ วินาทีนะคะ เขาก็จะแห้งเหือดไปแล้วค่ะ เจ้าแอลกอฮอล์นะคะ ออกฤทธิ์ก็ต่อเมื่อเขาแห้งแล้วเท่านั้น เขาแห้งแล้วเท่านั้น เขาแห้งแล้วเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ฉีดปุ๊บหยิบจับสิ่งของหรือหยิบจับอาหารได้เลยนะคะ ต้องรอให้เขาแห้งนะคะ หลังจากที่เขาแห้งเนี่ยเขาจะทำการ เอ่อ ฆ่าเชื้อบนฝ่ามือให้เรานะคะ ให้เวลาเขาทำงานแป๊บหนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะไปหยิบจับอะไรอย่างอื่นค่ะ หลายๆคนนะคะ อาจจะยังสงสัยว่าเจลแอลกอฮอล์ล้างมือหรือว่าแอลกอฮอล์สเปรย์เนี่ยสามารถช่วยฆ่าเชื้ออะไรได้บ้างนะคะ นอกจากเชื้อโควิดค่ะ จริงๆแล้วนะคะ มันสามารถฆ่าเชื้อวัณโรค เชื้อรา เชื้อ เอช ไอ วี ค่ะ เชื้อไข้หวัดใหญ่นะคะ ไข้หวัดธรรมดานะคะ เชื้อโรต้านะคะ รวมถึงเชื้อไวรัสตับอักเสบบีด้วยนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าบอกว่าฆ่าเชื้อ เอช ไอ วี ได้นะคะ เอาแอลกอฮอล์ไปพ่นตรง เอ่อ อวัยวะเพศแบบนี้ไม่ได้นะคะ ทำไม่ได้นะคะ หมายถึงว่าเป็นเชื้อที่เราไปสัมผัสไปคอนแทคโดยตรงนะคะ อาจจะเป็นแบบว่าเราไปช่วยเหลือคนที่แบบว่าเลอะเลือดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็เอาแอลกอฮอล์นะคะมาล้างเนี่ยค่ะ ก็จะช่วยลดการติดเชื้อสัมผัสเชื้อเข้าสู่ร่างกายเราได้ค่ะ สำหรับการใช้เจลล้างมือหรือแอลกอฮอล์สเปรย์นะคะ อยากจะแนะนำว่าเป็นไปได้นะคะ อยากให้ทำซ้ำนะคะ สักสองครั้งนะคะ ก่อนที่เราจะเอามือนะคะไปหยิบจับอาหารค่ะ เพราะว่าถ้าเราใช้ครั้งเดียวนะคะ ด้วยความที่แอลกอฮอล์เขาจะค่อยๆระเหิดหายไปนะคะ แล้วก็แห้งค่อนข้างเร็วนะคะ บางทีเราอาจจะยังดูแลไม่ทั่วถึงนะคะ ยังถูไม่ทั่วมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแนะนำอยากจะให้ใช้สักสองครั้งนะคะ ก่อนที่จะไปหยิบจับอาหารนะคะ แต่ถ้าทางที่ดีนะคะ แนะนำนะคะ อยากให้ เอ่อ ล้างด้วยน้ำเปล่าแล้วก็สบู่มากกว่าค่ะ ทีนี้นะคะ หลายๆคนบอกว่าตอนเนี้ยสเปรย์แอลกอฮอล์ก็ไม่มี เจลล้างมือก็ไม่มี สบู่ตอนนี้ก็หาไม่ได้ คือบางทีอาจจะอยู่ข้างนอก สบู่หาไม่ได้นะคะ อย่างน้อยที่สุดนะคะ ล้างมือด้วยน้ำเปล่าให้ได้มากที่สุดนะคะ อย่างน้อย ยี่สิบ วินาทีก็ยังดีค่ะ ถ้าหากจะให้เรียงประสิทธิภาพอุปกรณ์ทำความสะอาดเพื่อขจัดเชื้อโรคออกจากมือเรานะคะ เดี๋ยวเบสจะเรียงตั้งแต่ต่ำสุดไปถึงสูงสุดเลยนะคะ ต่ำสุดนะคะก็คือกระดาษทิชชู่นะคะ กระดาษชำระต่างๆค่ะ ถึงแม้มันจะเช็ดแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่า อืม มันดูสะอาดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็จริงๆแล้วนะคะ มันก็ยังมีเชื้อหรืออาจจะมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เกาะอยู่นะคะ ตามเช่น ตามซอกตามรอยที่เป็น เอ่อ ลายนิ้วมืออะไรแบบนี้ค่ะ ตามซอกหลืบๆเล็กๆๆๆอย่างเงี้ยค่ะ ลำดับที่ขยับขึ้นมานะคะ คือการล้างน้ำเปล่าค่ะ ล้างน้ำเปล่ามากๆๆๆๆๆนะคะ ก็ช่วยกำจัดสิ่งสกปรกออกไปได้ค่ะ ลำดับต่อมานะคะ ก็คือการใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือหรือสเปรย์แอลกอฮอล์ค่ะ อันนี้นะคะก็จะช่วยฆ่าเชื้อโรคนะคะ บนมือของเรานะคะ ได้อย่างดีเช่นกันค่ะ แต่อย่าลืมนะคะว่ามัน active ก็ต่อเมื่อแอลกอฮอล์แห้งแล้วเท่านั้นนะคะ หลังจากที่แห้งแล้วนะคะ ให้เวลาเขาทำการฆ่าเชื้อโรคแป๊บหนึ่งนะคะ และอันดับหนึ่งที่มาวินมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือการล้างน้ำกับกับสบู่ค่ะ ก็คือเหมือนที่เบสทำตัวอย่างทดลองไปนะคะ คือการใช้สบู่การล้างน้ำล้างสบู่นะคะ ตรงนี้นะคะทำอย่างน้อย ยี่สิบ วินาทีนะคะ หรือว่าร้องเพลง Happy Birthday สองรอบนะคะ มือของเราก็จะสะอาดใสกริ้ง ถึงแม้ว่าเจลแอลกอฮอล์นะคะ หรือสเปรย์แอลกอฮอล์เนี่ยจะค่อนข้างสะดวกสบายนะคะ พกพาไปไหนก็ได้นะคะ แต่เขาก็ยังมีข้อที่ต้องควรระวังค่ะ ด้วยความที่ปัจจุบันนะคะ มีการทำเจลแอลกอฮอล์ล้างมือเนี่ยค่ะ ให้มีกลิ่นแล้วก็มีสีที่น่าใช้งานนะคะ แล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นเข้าไปนะคะ ทำให้เอ่อเวลาใช้แล้วนะคะ มีกลิ่นหอมติดมือนะคะ มือชุ่มชื้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาใส่สารเติมแต่งเข้าไปค่ะ สารตรงนี้นะคะ บางทีนะคะ คนที่ใช้อาจจะเกิดอาการแพ้ระคายเคืองได้นะคะ นอกจากนี้นะคะ ด้วยความที่แพคเกจจิ้งเขาน่ารักมากๆ กลิ่นก็หอมมากๆนะคะ อันนี้ต้องระมัดระวังนะคะ ให้เก็บให้พ้นมือเด็กนะคะ บางทีเด็กอาจจะไม่รู้นะคะ ว่าเนี่ยไม่ใช่ขนมนะ กลิ่นเนี่ยเป็นสตรอเบอรี่หอมมาก เด็กก็ไม่รู้นะคะ อาจจะบีบแล้วก็เอามากินได้นะคะ นอกจากนี้นะคะ การใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือหรือใช้แอลกอฮอล์สเปรย์มากๆนะคะ ก็จะทำให้มือนะคะ หรือว่าตามขอบเล็บอย่างเงี้ยนะคะ แห้งได้นะคะ หรือบางทีบางคนก็อาจจะเกิดอาการระคายเคืองนะคะ เป็นผื่นคันได้นะคะ ตรงนี้นะคะ แนะนำว่าถ้าหากเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะ ให้ลองปรับเปลี่ยนทา hand cream เพิ่มขึ้นดูนะคะ หรือว่างดใช้แอลกอฮอล์เจลหรือว่าแอลกอฮอล์สเปรย์ไปก่อนนะคะ ให้ใช้เป็นน้ำกับสบู่แทนนะคะ เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วนะคะ การขจัดเชื้อโรคบนมือเรานะคะ การล้างน้ำแล้วก็สบู่นะคะ ถือว่าเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ เบสก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ค่ะ กด Subscribe ให้ช่อง Chananworld ด้วยนะคะ วันนี้เบสขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย